สุนารีฝากถึงคนเป็นลูกอย่าให้เหมือนตัวเองหลังสูญเสียคุณแม่ จากกรณีที่สุนารีราชสีมาสูญเสียคุณแม่คุณแม่ยม สอนนาอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี โดยล่าสุดวันนี้ สุนารีออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาเผยเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูญเสียคุณพ่อ ท่านทั้งสองเสียในเดือนเดียวกัน ช่วงสองเดือนก่อนที่คุณแม่เสียชีวิต ตนทิ้งทุกอย่างเพื่ออยู่กับคุณแม่ เพราะอยากดูแลท่านให้มากที่สุด ระหว่างนั้นคุณแม่บอกตนว่าอยากให้กลับมาอยู่บ้าน หลังจากนี้ต้องทำใจยอมรับ อยากบอกกับแม่ว่าจากนี้ไปไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะตนจะกลับมาอยู่บ้านแบบที่แม่ขอ พร้อมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ตั้งแต่แม่ยังไม่ป่วย จนกระทั่งแม่เสียชีวิต และอยากฝากบอกทุกคนว่าในขณะที่มีเวลาอยากให้ทุกคนดูแลพ่อแม่ให้เต็มที่ อย่าให้เหมือนตนเพราะรู้สึกว่าคิดได้เหมือนจะสายเกินไป